สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านสวยๆมารีวิวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวยกพื้นสูงค่ะ ซึ่งจะมีบันไดทางขึ้นนะคะ และรอบๆบ้านก็จะมีบริเวณค่ะ และมีสวนหลังบ้านด้วยค่ะ เราเดินเข้ามาดูในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้สองห้องนอน สองห้องน้ำเนื้อที่ หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงค่ะ ด้านหน้านะคะ เราเดินเข้ามาก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่จอดรถค่ะ และรอบๆบ้านก็ทำรั้วรอบขอบชิดไว้นะคะ เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ และละแวกใกล้เคียงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบค่ะ จะเห็นได้ว่ารอบๆบ้านนะคะ ก็ปลูกกระเบื้องและหลังบ้านค่ะ จะมีสวนเล็กๆค่ะ เพื่อไว้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวค่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูในบ้านกันค่ะ เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นระเบียง โซนนี้เนี่ยก็จะจัดเป็นมุมพักผ่อนได้นะคะ ก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้นั่งอยู่หน้าบ้าน และตรงโซนนี้ค่ะ เราก็จะปูกระเบื้องพื้นค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าปูกระเบื้องพื้นดูสวยงามสะอาดตานะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านไทยประยุกต์ค่ะ อาจจะยกพื้นเล็กน้อยนะคะ และสามารถมีที่จอดรถด้านหน้าได้ค่ะ และหลังบ้านเราก็สามารถ ที่จะทำเป็นสวนต่างๆได้นะคะ บ้านหลังนี้กระจกและหน้าต่างรอบบ้านก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนค่ะ และมีเหล็กดัดมุ้งลวดรอบๆเลยค่ะ เดินเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆนะคะ ห้องโถงก็จะมีแอร์ค่ะและจะแบ่งโซนเป็นโซนห้องครัว สองห้องนอน สองห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนตัวทั้งสองห้องค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ ก็จะให้เฟอร์นิเจอร์ครบทั้งหมดเลยตามที่เห็นนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีแอร์ด้วยค่ะ ห้องนอนทุกห้องมีแอร์นะคะ ก็จะมีเหล็กดัดมุ้งลวดแล้วก็ม่านค่ะ มีตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวและห้องน้ำก็สามารถที่จะแชร์ห้องโถงได้ค่ะ ก็จะเป็นประตูปิดเปิดสองด้านนะคะ สำหรับโซนนี้ค่ะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆค่ะ เป็นจุดใจกลางเมืองนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าหรือว่าสวนอาหารต่างๆนะคะ ก็เพียง ห้าร้อย เมตรเองนะคะ เราสามารถเดินออกไปได้ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะแบ่งโซน เปียกและโซนแห้งไว้นะคะ ซึ่งจะมีห้องกระจกเป็นโซนอาบน้ำค่ะ และจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็น โทนสีโอโรสนะคะ ก็จะเป็นสีที่หวานๆหน่อยนะคะ แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยจะปูกระเบื้องสีเทาขาวค่ะ ก็จะเป็นโซนที่ดูเรียบสะอาดตาดีนะคะ สำหรับประตูด้านนี้ค่ะ ในห้องนอนก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ โซนห้องน้ำและอีกประตูหนึ่งที่แชร์โซนด้านนอกก็จะเป็นประตูปิดเปิดสำหรับห้องโถงค่ะ บ้านหลังนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยนะคะ ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าโซฟาเตียงนอน แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นก็จะให้หมดเลยนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ ตรงจุดนี้นะคะที่เห็นก็จะเป็นประตูเปิดออกไปหลังบ้าน ซึ่งจะเป็นระเบียงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ห้องโถงก็จะกว้างมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนครัวค่ะ ครัวก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็จะมีตู้เก็บของต่างๆนะคะ และเตาแก๊สค่ะ เครื่องใช้ในครัวก็จะมีไมโครเวฟตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น built-in ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ เส้นทางการเดินทางจากถนนเพชรเกษมนะคะ ตลาดฉัตรชัยหัวหิน เจ็ดสิบ เข้ามาถึงบ้านนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเป็นจุดใจกลางเมืองนะคะ และโซนนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านซึ่งเป็นชาวต่างชาติและชาวไทยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เงียบสงบค่ะ จากถนนเพชรเกษมค่ะ เดินทางมา สอง กิโลเมตร และเป็นถนนหลักเข้ามาค่ะ เข้ามาในซอยก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงบ้านค่ะ โซนนี้ก็จะใกล้ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ห่างจากเซเว่นก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สองร้อย เมตรเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องนอนห้องที่สองห้องนี้ค่ะ ก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีครบค่ะ ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีแอร์เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะ ทั้งสองห้องนะคะ ก็จะแบ่งโซนเปียกและโซนแห้ง ซึ่งจะเป็นห้องกระจกสำหรับอาบน้ำค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำค่ะ ซึ่งก็จะมีลวดลายที่สวยงามค่ะ ห้องนอนค่ะ ก็จะมีม่านทั้งสองห้องเลยนะคะ จากจุดนี้นะคะ ก็ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวหลายหลายอย่างนะคะ แล้วก็เดินทางไป สถานีรถไฟก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สาม กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดินทางไป สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็อยู่ไม่ไกลค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ เปิดประตูหลังบ้านไปก็จะเป็นระเบียงบ้านค่ะ ซึ่งเราก็จะปูกระเบื้องไว้ทั้งหมดค่ะ บรรยากาศหลังบ้านก็จะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ เพราะว่ามีสวนเล็กๆหลังบ้านที่เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยค่ะ ก็เนื้อที่ทั้งหมด หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ น้ำไฟก็จะเป็นบิลรัฐบาลค่ะ จะไม่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับโซนนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เราสามารถเดินรอบบ้านได้ค่ะ ซึ่งจะมีพื้นที่จัดสวนเล็กๆค่ะ ด้านหลังบ้านและรอบบ้านค่ะ ก็สามารถที่จะทำเป็นสนามหญ้าหรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยค่ะ ด้านหลังบ้านก็เป็นพื้นที่ ใช้สอยตรงริมระเบียงนะคะ ตากเสื้อผ้าหรือส่วนใช้สอยอื่นๆได้นะคะ อันนี้เราเดินรอบบ้านค่ะ ข้างบ้านก็เป็นสนามหญ้าเล็กๆได้เลยนะคะ สำหรับหลังนี้ค่ะ ก็เนื้อที่ หกสิบสี่ ตารางวานะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดต่างๆ และราคาขายรวมทั้งเส้นทางการเดินทางไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะกดมุมขวา เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็ ให้เช่าด้วยแล้วก็ขายด้วยนะคะ ก็ขายราคาไม่แพงนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า แปด สอง นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้เลยนะคะ ซึ่งอาจจะมี คิว อาร์ Code ท้ายคลิปให้นะคะ หรือจะ ติดต่อ WhatsApp ก็ได้เลยนะคะ เบอร์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็เยี่ยมชมบ้านได้เลยนะคะ ลงรายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ